สวัสดีความรัก ฉันเมตาตอน เป็นความสุขที่ได้อยู่กับคุณ และนำพลังแห่งสวรรค์ออกมา ในขณะที่ฉันสร้างแรงบันดาลใจให้คุณ จ้องมองภายในตัวคุณ คำพูดที่เป็นแรงบันดาลใจของฉัน คือการสนับสนุน สำรวจอย่างลึกซึ้งในตัวคุณ ในขณะที่อนุญาต ให้คุณยอมรับพลัง แห่งการเลื่อนระดับ ที่ไหลออกมา จากผู้สร้าง ซึ่งเปิดใช้งานขั้นตอนต่อไป ของการเลื่อนระดับภายในตัวคุณ ในขั้นของการเลื่อนระดับนี้ เทวทูตเมตาตอน สนับสนุนให้คุณ จ้องมอง ภายในตัวตนของคุณ เพื่อรับรู้คุณค่า ยอมรับความรัก ความจริง แง่บวก ความสงบ ความแข็งแกร่ง ความกล้าหาญ อัญมณี และสมบัติที่มีอยู่ในตัวคุณ เป็นเรื่องง่าย ที่จะรับรู้ความกลัว แง่ลบ ความรู้สึกติดขัด จำกัด นิสัยเชิงลบ หรือจุดอ่อนของคุณ สิ่งสำคัญคือ ต้องตระหนักว่า ในขั้นของการเลื่อนระดับนี้ เป็นนิสัยเชิงลบ และการสั่นสะเทือนเชิงลบ ซึ่งกำลังได้รับการเสริมและเน้นย้ำ เนื่องจากมีการปลดปล่อย และชำระล้างที่ทรงพลังอย่างลึกซึ้ง ในกระบวนการเลื่อนระดับขึ้น เนื่องจากการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลง และการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ที่เกิดขึ้น ภายในร่างกายตัวตนของคุณ ถูกกระตุ้นมากเกินไป อารมณ์และนิสัยเชิงลบ ที่กำลังดึงดูดความสนใจในขณะนี้ ในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมา คุณอาจสังเกตว่า ตัวเองโกรธง่ายขึ้น เหนื่อยขึ้น อาจสงสัยในตัวเอง และรู้สึกว่า สิ่งต่างๆเป็นไปไม่ได้ ความฝันของคุณจะไม่เป็นจริง หรือคุณกำลังถอยหลังในการเลื่อนระดับ นี่เป็นเพราะว่า มีการเลื่อนระดับ การปลดปล่อย และชำระล้างที่เกิดขึ้น ซึ่งกระตุ้นความเป็นอยู่ของคุณมากเกินไป ดังนั้นเมื่อพลังงานถูกปลดปล่อยออกมา คุณกำลังสังเกตเห็นมัน ด้วยพลังงานที่มากขึ้น และเน้นในความเป็นตัวคุณมากยิ่งขึ้น การล้างเพื่อการยกระดับ สามารถดำเนินต่อไปได้ชั่วขณะหนึ่ง คุณจำเป็นต้องปรับโฟกัส และปรับความสนใจของคุณใหม่ เพื่อให้การชำระล้างขึ้นสู่สวรรค์ สามารถเกิดขึ้นได้ เราสามารถรับรู้ได้ว่า มันไม่เป็นไร ทั้งตัวคุณที่จะรู้สึกถูกกระตุ้น การเปลี่ยนแปลงทั้งหมด อย่างไรก็ตาม คุณจำเป็นต้องค้นหา และเชื่อมต่อ กับพื้นที่ที่เงียบสงบ ภายในตัวคุณ พื้นที่แห่งความจริง พื้นที่แห่งสันติภาพ และความรักของคุณ การทำเช่นนี้จะนำความสมดุล ความนุ่มนวล ความอ่อนโยน มาสู่ทั้งตัวและระบบของคุณ คุณจะปล่อยให้พลังงาน ที่ไม่จำเป็นถูกปลดปล่อยออกมา อย่างง่ายดาย ในขณะที่กระบวนการนี้เกิดขึ้น คุณจะค้นพบคุณค่าของคุณ ซึ่งเป็นการก้าวไปข้างหน้าที่ยอดเยี่ยม ในกระบวนการขึ้นสู่สวรรค์ การค้นพบคุณค่าของคุณคือการตระหนักว่าคุณคู่ควร กับทุกสิ่ง ทุกสิ่งที่เป็นผู้สร้างคุณคู่ควรกับทุกสิ่ง ที่คุณต้องการได้รับ รวบรวมและสัมผัส เราสามารถพูดได้ว่า คุณค่าของคุณ คือ 100% หรือมากกว่า หมายความว่าคุณสมบูรณ์ทั้งตัวตน ดังนั้นมันไม่เกี่ยวกับการสร้างคุณค่าของคุณ หรือแม้แต่ กระตุ้นคุณค่าของคุณใหม่ คุณค่าของคุณนั้นสมบูรณ์แล้ว มันเป็น 100% คุณอาจรู้สึกขาดความภาคภูมิใจในตนเอง ความมั่นใจ ความกล้าหาญภายในตัวคุณ บางทีคุณอาจไม่รู้สึกรักตัวเองมากพอ เท่าที่คุณจะทำได้ โปรดทราบว่าสิ่งเหล่านี้เป็นรูปแบบภายในจิตใจ และอัตตาของคุณ ภายในตัวคุณ เป็นอัญมณีหรือขุมทรัพย์ที่สมบูรณ์และสมบูรณ์ นี่คือคุณค่าของคุณ มันคือทุกสิ่งที่เป็นผู้สร้างความรัก สันติสุข ความปิติ และความจริง แทนที่จะรู้สึก คุณต้องสร้าง เน้นย้ำ หรือเพิ่มคุณค่าให้ตัวเอง แต่ฉันเมตาตอน ขอเชิญคุณปฏิรูป และปรับโครงสร้างกระบวนการคิด และรูปแบบพลังงาน ภายในอัตตาของคุณ เพื่อรับรู้คุณค่าในตนเอง คุณค่าภายในของคุณสมบูรณ์ และการแสดงออกทั้งหมดของผู้สร้าง คุณสามารถได้รับทุกสิ่งที่คุณต้องการ ในวันข้างหน้า เมื่อคุณรับรู้ถึงความโกรธ ความเหนื่อยล้า หรือความกลัว ฉันขอแนะนำให้ความสนใจภายในตัวคุณ ฉันขอเชิญคุณไปที่จักระหัวใจที่สูงขึ้นของคุณ อยู่เหนือจักระหัวใจ และยอมรับว่าภายในจักระหัวใจที่สูงขึ้น คุณจะได้รับมุมมองที่มีคุณค่า มันเป็นเหมือนมุมมองของขุมทรัพย์ เป็นสิ่งที่เป็นคุณ ในขณะที่คุณเข้าไป และให้ความสนใจกับจักระหัวใจที่สูงขึ้น คุณสามารถพูดกับตัวเองว่า ฉันรับรู้ถึงคุณค่าภายในของฉัน ฉันมีค่าควร ฉันรับรู้ถึงคุณค่าภายในของฉัน ฉันมีค่าควร ย้ำกับตัวเองว่ากำลังค้นหาพลังงานสั่นสะเทือน ที่สะท้อนคำพูด ความตั้งใจของคุณ พลังงานอาจยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่และกว้างขวางกว่าความตั้งใจเดิม ถ้าอย่างนั้นจุดเน้นไม่ได้อยู่ที่การมีค่าควร หรือแม้กระทั่งการตระหนักถึงคุณค่าของคุณ คุณมีค่าแค่ไหน คุณคือผู้สร้างหรือคุณค่าของผู้สร้าง มันกลายเป็นมากกว่านี้ และเปิดกว้างสู่บางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า เปิดเข้าไปเพื่ออะไร บางทีมันอาจเปิดเข้าไปสู่ความสุข ความรัก ความรู้สึกอิสระ หรือการแสดงออกที่ไร้ขอบเขต คุณจะค้นพบความสั่นสะเทือนที่แท้จริง ความสั่นสะเทือนที่สมบูรณ์ของมูลค่าของคุณ ซึ่งเป็นเวทมนต์ คุณสมบัติของคุณ อัญมณีของคุณ และทุกสิ่งที่คุณเป็น เมื่อคุณเชื่อมต่อกับคุณค่าภายในของคุณ คุณจะเริ่มเข้าใจตัวเองในระดับที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น คุณเป็นใคร และสิ่งที่คุณต้องการกับโลกตอนนี้ เป็นเวลาที่จะสำรวจคุณค่าของคุณในหลายระดับ ของความเป็นอยู่ของคุณ มันเป็นขั้นตอนของการเลื่อนระดับขึ้น และมันจะได้รับการเยียวยาอย่างมาก ฉันเมตตาตอน ฉันอยู่กับคุณทุกย่างก้าว ความรักของฉันอยู่กับคุณเสมอ ใช่ค่ะ ท่านอยู่กับพวกเราเสมอ